ความรักไม่ใช่ การแข่งขันกีฬาซีเกม ความรักไม่ใช่เรื่องของการชิงไหวชิงพริบ การเอาชนะ การ ทะเลาะวิวาทเพื่อ แย่งเพศตรงข้าม ความรักมันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะว่า ฉันจะต้องชนะเธอหรือเธอจะต้องพ่ายแพ้ฉัน เรื่องของความรักเนี่ยมันไม่มี ไม่มีใครโง่ ไม่มีใครฉลาด เรื่องของความรักเนี่ยไม่สามารถบังคับจิตใจกันได้ ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องอดทน อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องเอาแต่ใจตัวเอง ความรักเนี่ยมันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันก็คนที่ บูชาความรักก็ ตกเป็นเหยื่อก็เยอะ เขาเรียกว่ายิ่ง ยิ่งรักมากก็ยิ่งแพ้ ความรักไม่ได้หมายความว่าเออเราอ่ะต้องเป็นฝ่ายอ่ะบอกรักเขาก่อน หรือเขา เขาต้องบอกรักเราก่อน หรือเราต้องไปบอกรักเขาก่อน ความรักเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าคุณน่ะจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เรื่องของความรักมันก็ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ ใครจะได้รับความรัก หรือไม่ได้รับความรัก มันก็ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ใครจะแพ้ ใครจะชนะ ใครจะโง่ หรือใครจะฉลาด การ การต้อง การต้องสู้ กับคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นน่ะ ก็คือ สู้ไปก็แพ้ <laughs> การต้องสู้กับคนที่ชอบเอาชนะคนอื่น การต้องสู้กับคนที่แบบ หน้าด้านไร้ยางอาย อยากจะได้ของของคนอื่น อยากจะได้ผลประโยชน์ของคนอื่น อยากจะได้เงินของคนอื่น สู้ไปก็ ปวดหัว ควรจะ ตั้งรับป้องกันจะดีกว่า เพราะว่า คนที่ชอบเอาชนะเนี่ย เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างอะให้ ให้ตัวเองอะชนะ คือคนที่ชอบเอาชนะเนี่ย คือเหมือนคนคนนั้นน่ะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ ให้ตัวเองชนะ โดยที่ว่า เขาไม่ได้นึกถึง ความเสียหาย ที่มันเกิดขึ้นกับ ทรัพย์สินของเขา เพราะว่าการการแย่งผู้ชายกับคนที่ชอบเอาชนะเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุด ก็คือผู้ชาย ทั้งๆที่ผู้ชายก็ไม่มีเหี้ยอะไรดี เคยเห็น เคยเห็นผู้หญิงสองคนน่ะ แย่งผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ซึ่งผู้หญิงสองคนเนี้ยก็หน้าตาดีทั้งคู่นะ คือเราเคยเห็นผู้หญิงสองคนน่ะ แย่งผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งคือผู้ชายคนเนี้ย ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ แต่ว่าเขาก็เป็นที่รักนะ ถึงคนคนนี้เขาจะไม่มีอะไรดีอ่ะ แต่ว่าเขาก็เป็นที่รักอ่ะ เออ เขา เขา ถึงเขาจะไม่มีอะไรดี ในสายตาของผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะ ไม่มีใครเอาเขาหรอก เออ ในสายตาของผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่มีใครเอาเขาหรอก เพราะว่าถ้าถามว่าหน้าตาขี้เหร่ไหม ก็เป็นคนหน้าตาดีนะ ก็เป็นคนหน้าตาดีอ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มอายุเยอะแล้ว พอเริ่มอายุผู้ชายพอเริ่มอายุเยอะเนี่ย ก็จะเริ่มแก่ เริ่มโทรม เริ่มไม่หล่อ เริ่มไม่แซ่บ ส่วนผู้หญิงอ่ะ เขาก็ยังสวยอยู่ แต่การที่ว่าผู้หญิงสองคนเนี่ย ต้องทะเลาะห้ำหั่นแย่งกันเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการลดคุณค่าของตัวเอง โดยที่ว่าผู้ชายก็ไม่ได้มีอะไรดีอ่ะ เออ ผู้หญิงอ่ะ เขาก็สามารถหาคนดีๆได้ แต่ก็ไม่ยอมไง มีผู้ชายดีๆมาจีบ แต่เขาก็ไม่เอา แล้วเขาก็บอกกับเราว่าเขาอ่ะเป็นคนมีกรรม เขาเป็นคนกรรมเยอะ เขาเป็นคนที่มีเวรมีกรรมเยอะ เขาถึงมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม้หลักปักขี้เลนไง บางวันก็เอนไปทางซ้าย บางวันก็เอนไปทางขวา ถ้าคนไหนมีผลประโยชน์ให้เขาก็เลือกคนนั้น เหมือนกับว่าผู้ชายอ่ะเขาจะเลือกคนที่มีผลประโยชน์กับเขามากที่สุดอ่ะ ทีเนี้ยพอผู้หญิงคนเนี้ยเริ่มไม่มีเงินอ่ะเขาเอนไปหาอีกคนนึง เพราะว่าเขาอยากได้เงินจากผู้หญิงอีกคนนึง พอผู้หญิงคนเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องเงินไม่มีงานทำ ผู้ชายคนเนี้ยก็เอนไปหาอีกฝ่ายนึงอ่ะ ก็เหมือนกับว่าถ้าวันไหนเบื่อ ถ้าวันไหนเบื่อทางซ้ายก็ไปหาฝั่งขวา วันไหนเบื่อฝั่งขวาก็ไปหาฝั่งซ้าย บางทีก็ทะเลาะกัน แล้วพอโดนบังคับให้เลือกเนี่ย บางทีผู้ชายก็เลือกฝ่ายซ้าย ผ่านไปสี่เดือนห้าเดือน ผู้ชายก็มาง้ออีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะเป็นแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเป็น เป็นวงจรอุบาท เป็นวัฏจักร เป็นวัฏจักร อ่า เขาเรียกว่ามันเป็นวงจรอุบาท มันเป็นวัฏจักรที่แบบเป็น เป็นความวุ่นวายที่ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ มันก็เหมือนกับว่า คือการการทะเลาะแย่งผู้ชายกันน่ะคนที่ได้ผลประโยชน์ มันก็คือผู้ชายถูกไหมแล้วตัวเราอ่ะเราก็เห็นน่ะว่าเราห้ามเขาไม่ได้เพราะเขาบอกเราเองอ่ะว่าเขากรรมเยอะเราเคยบอกเขานะว่า พี่ก็รู้ว่าผู้ชายไม่ดี พี่รู้ ว่าผู้ชายไม่ดี ทุกอย่างที่พี่เล่าให้เราฟังอ่ะนั่นก็คือเรารู้แค่ครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเราก็ไม่รู้ ในเมื่อพี่รู้ว่าผู้ชายไม่ดี ผู้ชายเป็นผีพนันผู้ชายเล่นพนันออนไลน์ผู้ชายติดการพนันแล้วก็เอาเงินเนี่ยเอาเงินมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเอาไปเล่นพนันหมดเลยพี่รู้ว่าผู้ชายไม่ดีพี่รู้ว่าผู้ชายเนี่ย คบผู้หญิงเพราะว่าหวังผลประโยชน์แต่ทำไมถึงยังรักเขาก็เพราะว่า คือมันมีความผูกพันบางอย่างอะก็เลยทำให้ คือมันไม่สามารถที่จะ ตัดอกตัดใจได้เมื่อคนเราอะรักใครบางคนน่ะการที่ว่าเราอะจะตัดใจจากเขาอะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคือ มันมันเป็นไปได้ยากแม้แต่พระแม้แต่คนบวชเป็นพระบางทีก็ยังตัดเรื่องพวกนี้ไม่ได้เพียงแค่ว่าท่านน่ะอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แต่ก็บางวันก็อาจจะแบบมีแอบคิดถึงมีแอบคิดถึงเมียเก่าคิดถึงลูกคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงเมียเก่าอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่คนที่บวชเป็นพระเนี่ยบางทีอ่ะ เอ่อก็ถูกกิเลสครอบงำก็เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่า คือเรื่องเรื่องของความรักเนี่ยความจริงอ่ะมันมันไม่มีใครแพ้มันไม่มีใครชนะหรอกแต่คนที่ แต่คนที่เอ่อเสียเปรียบอ่ะก็คือคนที่แบบ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อ่ะว่า คือจริงๆอ่ะสิ่งที่สิ่งที่เรามองอ่ะเราก็มองแค่ว่า คือบางคนอ่ะเหมือนเขาเขาไม่รู้ตัวว่า คือบางคนอ่ะเขาอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ตัวเลยอ่ะว่า ผู้ชายไม่ได้รักเขาเลยอ่ะแล้วเกลียดด้วย ผู้ชายไม่ได้รักแล้วผู้ชายก็เกลียดแล้วผู้ชายก็รู้ว่าเขามีปัญหา รู้ทุกอย่างแต่ว่า เขาต่างหากอะที่ว่าหลอกตัวเองอะเหมือนกับว่าคือตัวเขาอะ หลอกตัวเอง แต่ผู้ชายอะจริงๆผู้ชายไม่เคยนึกรักเลย ผู้ชายไม่สนใจ ผู้ชายไม่เคยนึกรักผู้ชายไม่ไม่ได้แบบ เอาเป็นว่าผู้ชายไม่คุยด้วยอะ ผู้ชายไม่เคยสนใจผู้ชายไม่เคยนึกรักผู้ชายไม่คุยด้วยผู้ชายแบบไม่ไม่ได้อยากสนใจอะแต่ก็แบบ เอ่อ แถเก่งอ่ะ คือบางคนก็คือแถเก่งอ่ะ เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจคำว่าแถจนตัวจริงอายนะ คือโกหกเก่งแถเก่งอ่ะ จนตัวจริงยังอายอ่ะ เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจนะว่าคำว่าแถเก่งจนตัวจริงอายอ่ะ มันหมายถึงอะไร เราเพิ่งมาเข้าใจนะว่าอ๋อ คำว่า แถเก่งจนจนตัวจริงอายอ่ะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง คือแถเก่งซะจนตัวตัวจริงพูดไม่ออกอ่ะ ก็คือ เหมือนแบบ เหมือนพยายามพูดว่ารู้รู้ดีทุกเรื่องอ่ะ แต่จริงๆเขาไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ เขาไม่ได้รู้อะไรเลย แล้วตัวเขาเองเขาก็แอบอ้าง มันก็เลยทำให้เรารู้สึก เออ เห็นใจ เพราะว่า บางครั้งอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรไง บางครั้งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่า เพราะตัวจริงเขาบอกกับเราว่า มันไม่มีประโยชน์อะไร มันก็แค่คนบ้าคนโรคจิต ก็แค่คนบ้าคนโรคจิต คนที่จะเชื่อ ก็คือคนที่ เหมือนเหมือนกับเขาอ่ะ คนที่เป็นเหมือนกับเขาอ่ะ ก็จะเชื่อที่เขาพูดอ่ะ เขาบอกเราว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่า เขาทำใจแล้ว เพราะสิ่งที่เขา ต้องทำอ่ะ สิ่งที่เขาต้องทำอ่ะ ก็คือเขาต้อง รู้จักการรักษาสิ่งที่มีค่าของตัวเอง หมายความว่าเขาอ่ะต้องเรียนรู้การรักษาสิ่งที่ มีค่าของตัวเองอ่ะ ไม่ให้ใครอ่ะมาแย่งเอาไปก็เท่านั้นเอง เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการจะต้อง เอาชนะคนที่จิตไม่ปกติ เพราะคนที่เป็นตัวจริงเขาก็ เขาก็อยู่กับผัวเขาอะ ส่วนไอ้คนที่ว่ามันเป็นตัวปลอมอะ มันก็ พูดไปเองอะ เออ ซึ่งหลายคนเขาก็รู้เรื่องเนี้ย แต่ว่า เขาก็ไม่อยากยุ่ง คือมีหลายคนที่รู้เรื่องนี้นะ แต่เขาไม่อยากยุ่ง แม้แต่เรื่อง เรื่องที่ เอ่อ เรารู้มาเนี่ย บางทีอ่ะ เราก็ อิจหนาละอาใจอ่ะ เออ อย่างเรื่องของหลวงปู่ดามันอ่ะ เราก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันจะมีขบวนการมิจฉาชีพ แอบอ้างเป็นหลวงปู่ดามันทั้งที่ท่านก็มรณะไปแล้ว คือเรื่องนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้า ถ้ามันจะเป็นขนาดเนี้ย คือเราว่าเราคงสู้ไม่ไหว เราคงยอมแพ้อะ เพราะว่า คือเราก็ไม่ใช่มิจฉาชีพ เราคงจะไปสู้กับเขาไม่ไหวอะ เพราะเขาเล่นทำกันซะขนาดนั้นอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเท่านี้แหละค่ะ